ก็ยี่ห้อ ISIS นะครับ ISIS นี่ ISIS ทดสอบทดสอบเสียงเลย เสียงคลีน กีตาร์ยี่ห้อ ISIS นี่นะอ่ะ ISIS สั่งทำ โอเคเลยอะเนียน ลองลองเสียงคลีนเนี่ย แจ็คกลาง แล้วก็ เน็ก อืม โอเค ต่อไป ลองเสียงแตกกันบ้าง เสียงแตกจากตู้นะครับตู้ ไทยทำครับเฟสเฟสเทเฟสชั่น ขนาดในในเสียงก็ไม่ขาด ได้ของปุ๊บ อัดปั๊บเลย สรุป กีตาร์นี้โอเคเลย ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้น มาปุ๊บเล่นเลย